ครับ มาดูข้อ 18 กัน จงหาคู่อันดับของจำนวนเต็มบวกทั้งหมด ที่สอดคล้องกับสมการ 2x กำลัง2บวก 5y กำลัง2เท่ากับ 11 คูณ x ลบ xy ลบ 11 ข้อนี้ก็น่าจะเป็นการแก้สมการนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของมันต้องเป็นจำนวนเต็ม ไม่งั้นสมการนี้จะไม่สามารถแก้ออกมาได้ เพราะว่า x y ถ้าเป็นจำนวนจริงก็จะมีคำตอบเป็นอนันต์ใช่ไหมครับ แต่จำนวนเต็มบวก จะต้องมีเป็นจำนวนจำกัดอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย พี่จะทำให้ดูสัก 2 วิธีนะครับ จากโจทย์กำหนด ให้ 2x กำลัง2บวก 5y กำลัง2เท่ากับ 11 xy ลบ 11 นะครับ พี่จะทำให้ดูก่อนว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่อาจจะยาก แล้วอาจจะแบบไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ พี่ซึ่งจะนำเสนอวิธีที่ 2 ต่อจากนั้นทำให้น้องเห็นว่ามันมีอีกหลายวิธีที่สามารถทำให้การแก้สมการของเราเป็นไปได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เท่ากับ 11 xy ลบ 121 จะได้ว่าอะไร 2x กำลัง2ลบ 11 xy บวก 5y กำลัง2บวก 121 เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ ถ้าน้องลองดูตอนนี้เราก็จะแก้ตรงนี้เราสามารถแยกตัวประกอบได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าน้องดู2คูณ5เป็น10และถ้าเหลืออีก1วงเล็บเป็น1คูณ1บวกกันก็จะเป็น11พอดีใช่ไหมครับ ตรงนี้ เราก็จะได้ว่าอะไรเอ่ย ถ้าแยกมาเป็น2วงเล็บ ตรงนี้ให้เป็น 2x ตรงนี้ก็จะเป็น 5y เป็น ลบใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเหลืออะไร เหลือบวก y ลบ y บวกกับ x ใช่ไหมครับ อันนี้เท่ากับลบ121แต่เราพยายามจะหาให้มันเป็นจำนวนเต็มบวก พี่ก็อยากทำให้อันนี้เป็นบวก และพี่ก็จะคูณลบ1เข้า คูณง่ายๆก็คือ คูณลบ1เข้าตรงนี้ กับคูณลบ1เข้าตรงนี้ จะได้เป็น 2x ลบ y คูณกับ 5y ลบ x เท่ากับ121การที่เราจะให้มันเป็นจำนวนบวกทั้งสองอันใช่ไหมครับ ก็อาจจะก็เป็นไปได้ว่าทั้งสองวงเล็บเป็นบวก ก็คือ2วงเล็บเป็นบวก หรือไม่ก็2วงเล็บเป็นลบ ก็จะออกมาเป็นบวกทั้งคู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเราลองสมมุติดูว่าถ้า 2x ลบ y น้อยกว่า0และ 5y ลบ x ก็น้อยกว่า0เราจะได้ว่าอะไร อันนี้ก็จะออกมาเป็น 2x น้อยกว่า y และ 5y น้อยกว่า x หรือ y น้อยกว่า x ส่วน5ใช่ไหมครับ พี่ก็จะได้ว่า 2x น้อยกว่า y น้อยกว่า x ส่วน5ตรงนี้เป็นไปได้ไหมถ้าพูดถึง เพราะในเมื่อถ้า x เป็นจำนวนเต็มบวกพี่ก็สามารถสรุปได้ว่า x ส่วน5ก็ต้องมากกว่า 2x ใช่ไหมครับแต่เขาบอกแล้วว่า x เป็นจำนวนเต็มบวกพี่ก็หารทิ้งได้เลยก็จะได้ว่า1ส่วน5มากกว่า2ซึ่งมันไม่จริง เพราะฉะนั้นกรณีที่2วงเล็บนี้จะเป็นลบพร้อมกันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราก็จะได้ว่า2วงเล็บนี้ต้องมากกว่า0ใช่ไหมครับ จากข้างต้นก็จะแสดงว่า 2x ลบ y มากกว่า0และ 5y ลบ x มากกว่า0แต่เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า x และ y เป็นจำนวนเต็ม บวก เพราะฉะนั้น จะได้ว่า 2x ลบ y และ 5y ลบ x ซึ่งมันมากกว่า0นี่ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วย อันนี้ไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราลองมาพิจารณา มองอันนี้ให้มันเป็น a มองนี้ให้มันเป็น b เราสองตัวนี้มาคูณกัน ให้มันได้121ใช่ไหมครับ กรณีที่เป็นไปได้จะแบ่งออกเป็นกี่กรณีครับ121 121เท่ากับ11กำลัง2ใช่ไหมครับ ก็จะแบ่งออกเป็นได้3กรณีคือถ้า a เป็น1 b เป็น121 a เป็น11 b เป็น11และ a เป็น121 b เป็น1จริงไหมครับ ไม่มีกรณีอื่นแล้วที่ factor ออกมาเป็นจำนวนเต็ม มีแค่3กรณีคือ1 2 3คราวนี้เรามาดูเป็นกรณีกรณีกันเลยนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่1กรณีที่2กรณีที่3มาดูกรณีที่1ได้ว่า a เป็นอะไร a เป็น121 b เป็นอะไร b เป็น1ก็จะได้ว่า121มีค่าเท่ากับ 2x ลบ y และ1มีค่าเท่ากับ 5y ลบ x ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นสมการที่1สมการที่2พี่จะคูณ2เข้าสมการที่2ได้ว่า2เท่ากับ 10y ลบ 2x อันนี้เป็นสมการที่3ค่าสมการที่1บวกกับสมการที่3ได้ว่าอันนี้ตัดกัน121บวก2มีค่าเท่ากับลบ y บวก 10y เท่ากับ 9y หรือได้ว่า y มีค่าเท่ากับ123ส่วน9ใช่ไหมครับ123ส่วน9 ออกมาก็จะเป็น 41 ส่วน 3 x มีค่าอะไร x มีค่าเท่ากับ1ลบ 5y ลบ1ก็จะเป็น205ส่วน3ลบ1เท่ากับ202ส่วน3เพราะฉะนั้นกรณีนี้ที่ออกมาจะเป็น202ส่วน3กับ41ส่วน3ซึ่ง ไม่เป็นจำนวนเต็ม หรือพูดง่ายๆก็คือ ไม่อยู่ใน x กับ y โดยที่ x กับ y เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ ต่อไปเรามาดูกรณีที่2กัน ได้ว่า a เท่ากับ11และ b เท่ากับ11เช่นเดียวกัน11เท่ากับ 2x ลบ y และ11เท่ากับ 5y ลบ x อันนี้เอาดูง่ายๆเลยจับ2สมการนี้เท่ากันก่อน จะได้ว่า 3x เท่ากับ 6y หรือว่า x เท่ากับ 2y จากนั้นแทนลงไป ได้ว่า11เท่ากับ 5y x เท่ากับ 2y ก็ลบกับ 2y ใช่ไหมครับหรือว่า y เท่ากับ11ส่วน3ถ้า y เท่ากับ11ส่วน3 x ก็จะเท่ากับ 5y ลบ11เท่ากับ55ส่วน3ลบ11มีค่าเท่ากับ22ส่วน3เพราะฉะนั้น x y ของ x กับ y ก็จะได้เป็นอะไรครับของอันนี้22ส่วน3กับ11ส่วน3ซึ่งก็ไม่เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่1กับกรณีที่2ก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ แสดงว่ากรณีที่3ต้องใช้ได้ ไม่งั้นเราก็อาจจะคำนวณอะไรผิดแต่เราต้องมาเช็คกันก่อนเหมือนเดิมครับต่อไปไปเช็คกรณีที่3กัน จะได้ว่า a เท่ากับ1 b เท่ากับ121 1ก็เลยจะเท่ากับ 2x ลบ y ใช่ไหมครับ แล้วก็121เท่ากับ 5y ลบ x อันนี้ก็จะเป็น 1 2 คราวนี้ลองมาเปลี่ยนวิธีการทำดู พี่จะเอา 5 คูณเข้าสมการที่ 1 เรียกว่า 5 เท่ากับ 10x ลบ 5y อันนี้เป็นสมการที่ 3 จับสมการที่ 2 บวกสมการที่ 3 ได้ว่าอะไรครับ 126 มีค่าเท่ากับ 10x ลบ x เพราะ 5y ตัดกับลบ 5y อันนี้ก็จะออกมาเป็น 9x ใช่ไหมครับ x เท่ากับเท่าไหร่ 126 ส่วน 9 อันนี้เป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า ต้องลองดู ตัดเป็น 42 ส่วน 3 ตัดเป็น 14 เอา x เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น y ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มด้วย y ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ อะไรครับ 2x ลบ 1 เมื่อ x เท่ากับ 14 จะได้ว่าเป็น 28 ลบ 1 เท่ากับ 27 เพราะฉะนั้นคู่อันดับ x y ของเราที่ได้จะเป็นอะไรเอ่ย20เป็น 14 กับ 27 นะครับ แต่เพื่อความมั่นใจเราก็ต้องมาเช็คว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ต้องลองเช็คดู เช็คว่า x y เท่ากับ 14 กับ 27 ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้น 2x กำลัง 2 2x กำลัง 2 คือบวก 5y กำลัง 2 คืออะไร 14 14 เป็น 196 บวก 5 คูณ 27 คูณ 27 เป็น 729 อันนี้ใช่หรือเปล่า พี่คูณดู 4 18 54 ครับ เป็น 729 คูณต่อเป็น 392 บวกกับ 5 9 45 ทด 4 2 4 ทด 1 36 มัน 3 6 4 5 บวกกับ 3 9 2 เป็น 7 3 4 0 อันนี้คือด้านซ้ายนะครับ คราวนี้เรามาเช็คด้านขวา ด้านขวาคือ 11 คูณกับ x y ลบ 11 x คือ 14 y คือ 27 ลบ 11 เอา 27 คูณ 14 อันนี้เป็น 108 อันนี้เป็น 27 บวกกันเป็น 378 ได้เป็น 11 คูณกับ 378 ลบ 11 หรือเท่ากับ 11 คูณด้วย 367 ก็367คูณกับ11เป็น367 367ออกมาเป็น7340อันนี้ก็จะออกมาเป็น40 4037นะครับ ซึ่งก็เท่ากับสิ่งที่เราเพิ่งคำนวณมาแสดงว่าคู่อันดับนี้ก็สามารถใช้ได้จริงๆนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ คู่อันดับ14 27นะครับ ครับน้องก็ลองกลับไปทบทวนดูนะครับ